ฮันนี่เลี้ยงควายอ่ะ ควายยังอ้วนขนาดนี้เลย การเลี้ยงควายเนี่ยมันคือแรงผลักดันชนิดหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าคนดูถูกไปเยอะไงว่าเฮ้ยเป็นผู้หญิงนะเว้ยมึงจะเลี้ยงควายเหรอมึงจะตัดหญ้าให้ควายได้เหรอ ควายมึงอดแน่เลยวันสองวันเดี๋ยวก็คืนแล้ว เธอแต่ควายฉันน่ะฉันเนี่ยเป็นพวกต้องการเอาชนะนะบอกเลย ฉันอดได้ฉันเหนื่อยได้แต่ควายฉันต้องอิ่ม ถ้าควายฉันน่ะจะผอมไม่ได้ถ้าผอมเนี่ยอายทั้งตำบลนะเว้ยคุยอวดเขาไปเยอะอืมยังไงก็ต้องรอดควายอ่ะ สองตัวเอง แต่สองตัวนี้ก็ดื้อใช่ย่อยนะกว่าจะปราบกันได้เนี่ย ไข่ต้ม เรียกไม่มีการหันแน่กระดิกหางให้เออแสดงว่ารู้เห็นไหม เลี้ยงควายไม่เสียฟาง ฟางนี่กว่าจะได้มาต้องไปอ้อนวอนก่อนนะบอกเลยไม่ได้ได้กันมาง่ายๆนะฟางเนี่ย ยิ่งหน้านี้หน้าแล้งด้วยนะหากินยากไข่ต้ม ไข่ต้ม ไม่หัน เรียกควายควายยังไม่หันเลยชีวิตกำไลทอง